สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ผมก็จะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดเขาจัดในวัดเนาะนี่เนาะ ของเขาขายดีโอเค แต่ตอนนี้ก็ผมว่ามันเหมือนว่าเขาได้กำลังจะเก็บของแล้วแหละ มันก็สายแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยแวะมาดู เห็นมันอยู่ข้างทางนะครับผม ว่าจะกลับบ้านก็เลยเห็นเขาขายของตลาดนัด ก็เลยว่าจะพาทุกคนมาดูซื้อ ไม่ได้มาซื้อของ แล้วก็พามาดูนั่นแหละ เผื่อจะมีของกงของกิน แต่ดูแล้วเหมือนเขาจะเก็บไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม มันก็เลยได้ส่งเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาเดินดูดีกว่า แต่ตอนนี้ก็มีแต่เสื้อผ้านี่ ตรงนี้ก็ร้านขายน้ำนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เสื้อผงเสื้อผ้า เขาก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วแหละ เขาก็จัดภายในวัดนะครับท่านผู้ชมครับ ตลาดนัดข้างทางวันอาทิตย์ นี่ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมครับ มีแต่เสื้อผ้านะครับ ก็เขาเก็บหมดแล้ว ตลาดวายแล้ว คือเรามาสาย นี่ก็ร้านนี้เขาขายอาหารเจกันท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ อาหารเจ คุณมีตือคาโคนะครับท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ นี่ก็ขายอาหารเจท่านผู้ชมครับ
ขายยังไงคะ
ตือคาโค
เตรียมโคหมดแล้ว เหลือแต่เต้าหู้
เอาละครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ก็ตลาดเขาวายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เรามาสาย <laughs> มันจะเที่ยงแล้วท่านผู้ชม มาเก็บกันหมดแล้วนะครับผม ก็เลยเห็นเขาขายของก็เลยพาทุกคนมาดูเนาะ นะครับ ตลาดนัดในวัดนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ